ทุกคนสวัสดีค่ะ สรุปแล้วรังนก ยังไม่ได้เอาร่มมากางให้เขานะคะทุกคนเพราะว่า คุณหมอท่านบอกว่า ให้เขาอยู่ตามธรรมชาติของเขานั่นแหละอย่าไป ทำอะไรให้เขาเลยเดี๋ยวเขาปรับตัวได้ตามธรรมชาติอยู่แล้วค่ะทุกคนฝนตกฟ้าร้อง ก็เลยไม่ได้ทำเลยค่ะอดทำเลยว่าจะเอา ร่ม มากางกันฝนกันแดดให้นกน้อยนะคะทุกคน รอบบ่ายวันนี้แดดจัดนะคะทุกคน บ่ายวันนี้ที่จันทบุรี แดดจัด เปรี้ยงเลยค่ะทุกคน แต่ตอนเช้าช่วง6 โมงถึง7 โมงเช้านะมีฝนหน่อยๆค่ะแต่ว่าพอตกบ่ายมาทุกคนดูสิคะ แจ่มไหมล่ะ แจ่มใช่ไหมคะ ก็จะพาทุกคนมาดู สวนน้อยเหมือนเดิมค่ะทุกคน พาทุกคนมาดูสวนน้อยเหมือนเดิม ดูคุณนายตื่นสายสิคะทุกคน บานค่ะ บานเต็มที่ แต่ว่ากระถางนี้มันไม่เยอะเนาะเพราะว่าปลูกใหม่ค่ะทุกคนปลูกใหม่ ก็ให้ดู สวนน้อยไปพลางๆก่อนนะคะทุกคน อุ้ยก็เลาะมาเรื่อยเนาะ นี่ แปลงนี้ค่ะ แปลงนี้ โอ้ยแดดจ้าเลยค่ะทุกคน พอมีแดดก็ไม่ดีพอไม่มีแดดก็ไม่ดี โอ้ยคนเราหาอะไร พอดีพอดีไม่ได้เลยเนาะ ให้ทุกคนดูท้องฟ้าแจ่มค่ะวันนี้แจ่มใสมาก หมู่บ้านเงียบเหงาค่ะ เงียบเหงาจริงๆ อยู่ในกลางเมืองแต่ก็เงียบสงบค่ะ ก็ดีแล้วล่ะเนาะ พลุกพล่านนักก็จะ หนวกหูรำคาญเดี๋ยวมีเสียงต่อว่าต่อขานกันอีก ก็ไม่ดีอีกค่ะทุกคน ก็พาทุกคนมาส่องมาแอบมองบ้านสวย ก็ แต่มันไม่มีคนอยู่เนาะป้าจุ๊บแอบมองทุกวันค่ะ คิดในใจอย่างเดียวค่ะว่าเสียดายเนาะ สร้างแล้วไม่ได้อยู่ สร้างแล้วไม่ได้อยู่เราก็ไม่รู้แหละเขาไปไหนเพราะว่าเราไม่เคยเห็นเขาเนาะ โอ้มีลมค่ะทุกคนคะมีลม มีลม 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 อากาศแดดร้อนจัดแต่มีลมอย่างนี้ก็ ค่อยยังชั่วหน่อยเนาะทุกคนไม่ร้อนแบบ อึดอัดนะคะ ไม่ร้อนอึดอัดร้อนแบบมีลมมันก็ยัง พอคลายร้อนได้ค่ะทุกคนคะ เดี๋ยวป้าจุ๊บจะพาเลาะดู สวนต่อ <laughs> ก็ไม่รู้จะพาทุกคนไปไหนเนาะ วันๆไม่ได้ไปไหนทำงานอยู่แต่ในนี้ก็อยู่ในนี้ให้ทุกคนเห็นบรรยากาศในนี้เหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่แวะมาส่งกำลังใจให้กับป้าจุ๊บอยู่ตลอด ขอบคุณทุกท่าน จริงๆค่ะ ขอบคุณในน้ำใจ มิตรภาพที่สวยงามที่หยิบยื่นให้กันอยู่ตลอดนะคะทุกคน คลิปนี้ป้าจุ๊บจะขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะทุกคน โอ้ยเห็นโกศล มันโดน หนอนกินด้วยตกใจหมด <laughs> โอ้ย เมื่อเช้าจับเขาไปทิ้งหนึ่งตัวค่ะทุกคน มีตัวเดียว หนอนอีเมโจไดนะจ๊ะทุกคน จับเขาใส่ถุงไป วางไว้ที่ข้างๆ ถังขยะที่ป้าจุ๊บ เมื่อเช้าเดินเอาขยะไปทิ้งนะคะ ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่คอย support กันอยู่ตลอดค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ